ได้อยู่ อะไร ทำไมเสียงดังจังวะเล่นกันอยู่10 คน ทำอะไรเลย โอ้โห ใจคอมึงนะ
ไม่มีแรงเลย แรงหมด
ไอ้อยู่มึงไม่โดดดิเหี้ยมึงเสียวหลัง เลย เลยจริง ไม่วิ่งอ่ะ เอาวิ่งอ่ะ
พี่ป๊อปวิ่งว่ะ ใจปะเนี่ยใจปะเนี่ย อุ้ยกินน้องดูนี่ว่า จริงอ่ะ
โอ้โหร้องวนกันเลยหน้าจริง ไปเลยไปเลยไปลุ้นไปลุ้นโอ้โห ไม่ไงความไปลุ้นเลย เหี้ยเลยเอ้า ฟาวจานฟาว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  ตีแขนที่มันไม่ได้ยิงไม่ได้ลง หวยเถอะ หอยลุ้น
ไม่มีเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพี่จะเอาพี่จะเอา
ก็มานั่งพักไม่ได้
ไม่เป็นไร
อยากเหนื่อย
ระดับต่ำมะเนี่ย
ก็ไม่นะ ได้อยู่ว่าดีขี้เกียจยืนไง ตรงนี้
ผมคิดในใจเมื่อกี้จะพูดเลย
ไม่มีในหนามมวยดูได้ไหม
อาจจะรัตมี ดันกรอบเพชรดิ
ดูดิลองส่องดิในหนามมวย
ไม่ปลื้มเลย
ดูป่ะ หนามวอลเล่ลองเดินดูหนามวอลเล่
โอ้ยจะเอาให้ได้เหรอ
มันจะได้มีคนละคนมานั่งหมุนกล้องให้เขาจะได้ไม่ขี้เกียจมาหมุนไงจะได้มีที่นั่ง
อุ้ยอุ้ย ไปลุ้นด้วย
เอออยากเจอตัวนี้ว่ะเฮียจะตีให้แขนหักเลย
บอกเมียกูนะ
ไม่ต้องสโลว์ก็ได้นะมด ดูนะขนมต้มดิ ยังมีอยู่ยังมีทรงอยู่ โอ้ยจับบ้าเขาไม่รู้กลับไปจับคนดีกว่า หมดแล้วแต่หมดแล้ว
อุ้ยโทษดิ
นี่ไงนี่เล่นมาห่วงคนอื่น
ใส่ด้วยเข่าไอ้สัตว์เป็นไงสุดยอดเลย
ไม่เมื่อกี้ไม่ผ่านนะผู้หญิงอะ
เขาจะให้ยืม
เอายืมมา
ให้
เขาบ่นนะ
ฮะ
บ่นเดี๋ยวเอาไปคืนไง เฮ้ยทีมเราทีมเรา